สวัสดีครับ มาอีกแล้วครับผม หลังจากที่ไม่ลงมาเป็นปีแล้วครับ วันนี้มีพระชัยมานำเสนอหนึ่งองค์ครับ ผมนายธนโชติ ธนานพพานิชนะครับ เบอร์โทร 0810654530 ที่หลายๆคนรู้จักนะครับ วันนี้วันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับ วันที่ผมทำการบันทึกวิดีโอพระชัยนะครับ วันนี้มีแค่หนึ่งองค์นะครับ มานำเสนอ เป็นพระชัยที่มาจากกรุเดิมๆ ไม่ผ่านการใช้งานนะครับ เดิมๆสวยมากเลยครับ มีคราบกรุคราบอะไรด้วยนะครับ พระนี่น่าจะตั้งอยู่ในเจดีย์ใหญ่ๆนะครับ เพราะว่าองค์นี้หน้าตักน่าจะประมาณ 2.2 นิ้วนะครับ ใหญ่นะครับ ห้อยคอนี่น่าจะไม่ได้เพราะว่าหนัก น้ำหนักก็น่าจะพอได้อยู่ครับ เดี๋ยวถ่ายกลางแสงแดดให้ดูนะครับ นี่ครับผม ถูกแสงแดดก็จะประมาณนี้นะครับ นี่พระชัยของแท้นะครับ ไม่หักไม่ซ่อมเลยนะครับ แอดไลน์ผมมาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0810654530 เบอร์นี้เบอร์เก่าเบอร์เดิมนะครับ ตั้งแต่ 3-4 ปีที่แล้ว วันนี้มานำเสนอแค่องค์เดียวนะครับผม นานๆจะมาลงทีมาอัปเดตให้ดู คนติดตามน่าจะ 7-8 พันคนแล้วมั้งครับ สวยครับองค์นี้สวย เดิมๆจากกุเลยนะครับ ใครที่สนใจก็ติดต่อทางไลน์ผมมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวส่งรูปให้ดู นี่เศียรหักมาจากที่เดิมเลยนะครับ นี่เศียรหักมาจากที่เดิมเลยในกุเลยครับ น่าจะเป็นการตัดนะครับ เพราะว่าเศียรจะยาว นี่เป็นคราบกุเดิมๆ ออกจากเจดีย์เลยนะครับ สังเกตดูง่ายเลยครับ ไม่ต้องใช้กล้องนะครับ สวยๆครับ ตอนนี้พระชัยหายากมากครับ องค์สวยๆดีๆก็ออกต่างประเทศหมดแล้วครับ เพราะว่าต่างประเทศเขาสู้ทุกราคา เขาไปบูชาแล้วเขาเจริญรุ่งเรือง เป็นเมตตามหานิยมครับ ค้าขายนี่สุดยอดเลย ไต้หวัน มีเท่าไหร่เหมาหมดสู้ทุกราคาครับไต้หวัน องค์ละ200,000ก็ยังสู้ครับ ถ่ายแบบไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไรมากมายครับ ของแท้ก็แท้เหมือนเดิมนะครับ ดูเลยครับ คราบกุเป็นพระที่อยู่ในกุนะครับ เป็นพระที่อยู่ในกุในเจดีย์เก่าๆที่ไปค้นพบมานะครับ ดูง่ายสบายตานะครับ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์ 0810654530 เลยนะครับ ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับ ติดต่อ โทรมาติดต่อโทรมาถามก่อนก็ได้ครับ ถามแล้วก็ค่อยสมัครไลน์แอดไลน์ผมมาแล้วก็ผมจะส่งรูปให้ดูอีกที สวยเดิมๆครับหายากครับ สภาพสมบูรณ์แบบนี้นะครับ สภาพจากกุเลยนะครับ นี่ครับธนโชติ ธนานพพานิช ติดต่อได้ที่เบอร์ 0810654530 นะครับ วันที่ถ่ายทำวิดีโอวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับ ซื้อขายกับผมคือชัวร์มาก ชัวร์ 100% ล้านเปอร์เซ็นต์เลยครับ ไม่ต้องห่วงครับผม ขอบคุณครับผม